ตรงไหนวะลงรอแล้วกันนะ อ้าวไอ้เหี้ย
มาแล้ว อะไร
ไม่ได้โดดอะดิ มีคนปะ เมื่อจดที่อยู่คนซับอยู่
ไม่เห็นล่มไม่เห็นล่มใช้คำว่ามีโซนโกดังโซนโกดัง
ไม่มีปะ ไม่มีคนไม่มีคน อ๋อโซนโกดังโซนโกดัง
ต้นเราไม่มี
กลางเมืองมีตัวนึงเห็นป้าล่มสีเหลืองๆอะ
เออเห็นแล้ว
เห็นสีส้มลงตึกใจเย็นลงตึกใจเย็น ตึกใจเย็นตึกใจเย็น
อีกคนเหรอวะเนี่ย
แล้วก
สาม็
ตรงเนี้ยพี่เบนซ์มีนะมีนะมีนะพี่เบนซ์
สี่คนโกดังสามอะ โกดังสามตัวตรงกลางตัวหนึ่ง
ตรงไหน
mark เดียวอ่ะมีสองตัวมีสองตัว
โอเค
เอ้ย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 
โอ้ย มีคนยิงมา
เอออะอ๋อแอะ
บ้านบนยิงว่ะพี่บ้านบนมีคนวะ โกดัง
ไม่ใช่บ้านบนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
บ้านบนดิไม่ใช่บ่ไม่ใช่เหรอ
่
ไม่ใช่บ้านบนไม่ใช่บ้านบนห้องน้ำห้องน้ำบนห้องน้ำนี่ยิงมา แถวห้องน้ำมั้ง
โอเคโอเค
บ้านบนไม่เห็นใครโผล่เลย
มองอยู่ไม่มี
เฮ้ยใครเนตวะ
เฮ้ยใครเน็ตวะ
ขับต่อเลยกระดาษมีคนกระดาษมีคนมันกลางกันดีกันน่ะ
ได้ ไม่โดนกูทิ่มกูบอกเลยไอ้เหี้ยบ้านบนเนี่ยโดนกูทิ่ม
โอ้
โหซับ
บ้านนี้ก็มี
บ้านขวา
เยอะจังอะ
โอ้โหไอ้เฮียเผื่อบ้าน เฮีย ไอ้สัตว์ยิงรอบด้านขนาดนี้
ผมว่ามีว่ะบ้านบน
ไม่มีดอกเอาเลย เรือข้าเอาเลย เรือข้าเอาเลย เรือข้าเลยที่พอขนาดนี้บอมไอ้เหี้ยไม่
ก็มาดิน้อง
เดี๋ยว
มีเหรอ
นี่สรุปบ้านบนไม่มีคน
เออ
มีปะอ้าวเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ไม่มีไม่มี กูยิงเองอะ
อ๋อ
เรียกว่าพิมพ์ไฟดักหน้าใช่ปะ
เอ็มอยู่ตรงบันไดนะ
เนี่ย บ้านที่สวยที่สุดไม่มีใครเอา
เออจริงจริงงอ
หลวง
กันเคาะอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
เออ ไม่เคยยิงเหรอวะไอ้สัส
เขาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ไอ้ยังอิดเรียนตรงบันได
เขา
ได้แล้วพี่
กำลังจะเดินมาว่ะพี่
ไป
มาเหรอ
ไปดิ
มาสามแล้วอยู่มาสามแล้ว
เอาแม่งดิบอม
ไประวังมีคนอยู่ใต้ตีนนะ
มันมาสาม เออผมว่ามีแล้ววะ ระวังสไนตัวไกลนะพี่เบน ตัวไกลสไนนะระวัง
มึงยิงตัวไกลให้เจ็บดิ
พยายามอยู่มันไม่โผล่
โอ้โห
เจ็บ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 
เจ็บเจ็บหรอกกันน่ะ
แต่ตัวใกล้ไปไหนแล้ววะ
ตัวไกลอยู่หลัง
ยังอยู่ยังอยู่
เราฉีกขวาได้ป่าวะพี่หนู
เนินต้นไม้
เนียนอยู่ตรงเนินเนียนอยู่ตรงเนินเลย
ขอดูมุม
จะมาฆ่าแม่งพี่เบน โอ้โหไม่ล้ม ลงไปสองนัดอะ
เดี๋ยวสักพักเตลเข้าบ้านกูอีก
เฮ้ยไปเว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 ้ย
แม่
เฮ้ยข้างบนนี้ไม่มีคนปะ
ไม่มีไม่มี
ข้างบนเนี้ยเนี่ยข้างบนเนี้ย
อ๋อข้างบนนั้นไม่รู้แต่ตรงเนี้ยไม่มี
ไปเล่นแผนเดทเทไปอันไหนบอมไปเร็ว
เป็นรูปแผ่นเดทเท
ขึ้น
เดี๋ยวไป
ละคันเลย คนละสองคันคันละสองคน
โอ้ยาน้ำยังไม่ได้เติมเลย
พูดผิด ขับตรงนี้ได้ปะวะไม่น่ามีคนตรงนี้
เราจะผ่านโกดังได้ไหมอะ
ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้โห
คนหน่อยเรียกตัวหน่อยเรียกว่าสอง
เรียบร้อย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นตอนเนี้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยจอดจอดจอด
อุ้ยมีรถขับถนนรถขับถนน
โหไปด้วยจริงดิ
ไปเลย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 ต้องไปด้วยกันแล้ว
โอ้โกดังข้างล่างมีคนเร็วๆโกดังข้างล่างมีคน
ไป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  ไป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 ทุกคนอย่าไปยิงมันดิมันไม่เห็นแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เออคันเดียว
ความชิบหายมาเยือน
คนคันเดียวด้วยเหี้ย
โทษพี่เบนซ์เลยโทษพี่เบนซ์เลย
ผมว่าต้องจอดบ้านนี้ก่อนแล้วค่อยเดินถ่ายวะ
โอ
ใช่
้
เออ
ว้าว ขอถึงบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
ใครโดนยิง
หนูอะ
แทงนี้มีคนแบบมังสอบมีคนนะ
ใช่มีคน
โดดเลยพี่โดดเลยโดดเลยผมลอง
โอ้ รถขับ จอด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 ไม่ลงระเบิดดีกว่า ไอ้ลงนี้วิ่งอยู่หลังรถ
ไม่นอกวะเออ
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ตัวเดียวเหรอ
ใช่ตัวเดียว
ตัวเดียว
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
นัดกันยิงชัวร์ทรงเนี้ย <laughs> เราวิ่งไปได้ปะ
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีคนไอ้บอมมาร์คสองอะ แต่ไปทำไมอะเราอยู่กลางวงเราอยู่กลางวงแล้ว
ไปดิไปไป
โดนตัด
อยู่นี่แหละ
เออนั่นดิเราจะไปทำไมเนี่ยพี่
ยางละ
เออบอกเฉยบอกเฉย
อุ้ย
กลางแบบว่ากลางศึกษา
ใครมันยิงข้างหน้าวะไอ้เหี้ย
มาร์คสี่
ไม่เลิก
โอ้ย
ไงน่ารำคาญหาย
บ้านเก่าเราบ้านเก่าเรายิงมาบ้านเก่าเรายิงมาบ้านนี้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 
มาร์คสี่ยิงนิ้วมันอยู่ตรงรั้วเลย มันอยู่สองสามตัวเลยน่ะ
เฮ้ยตรงเรามีพุ่มว่ะ MM
อ่า
อ้าวไม่ใช่ MM ด้วยไอ้บอม
แม่พอปรับแพทสไนกูเห็นแต่คนใช้สไนเต็มไปหมด
มันไปทางไม้บอมไปทางไม้ ไอ้บอมไปกูยิง
จริง ถ้าหนูจับสไน
ยิงไม่ได้ตรงนี้ยิง
หนูก็ไม่ได้แบบเขานะพี่
ไม่ได้โอ้โหแล้วดูวงดี
ไม่เป็นไรเรามีรถอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปแทงใต้ตรงนี้
ไหนรถไหนยางแตกสองยางแล้ว
เอาเหรอ
เออรออะไรอ่ะ
รถไหน รถไหน
ทำได้ป่ะตรงนั้นน่ะเหมือน
มีทางเดียว
เฮ้ย
เห็น
มีทางเดียว
วงเราวง
อยู่
ก็คือ
เราวงเรา
ปิ่มๆอ่ะ
เออวงเราวงเรา
ข้ามมาร์คสามแค่นั้นนะถ้าวงไปนู่นนะ
ตรงเนี้ยน็อกเพื่อนมันต้องมาชุบ วิ่งออกมาวิ่งออกมา
เห็นละ โดนนัดหนึ่ง รถมา รถมาหน้าพี่เบนปะ พี่เบนกูอยู่ปะวะน่ะ พี่เบน
พี่เป็นไปเข้าห้องน้ำมาดิ
เจอ
ชัดเลย หุยหุยหุยรถลอย
กระสุนเขียวเยอะปะ
ไม่มีเขียวเลยอะในบ้านหนูก็ไม่มี
อ๋อ โผล่หน้าปะ
ไอ้บอมวงเราไม่ต้องไปว่ะแล้ววงเรา
พี่บ้านนี้มีคน มังหนึ่งมังหนึ่ง หนูตัดยางมาแล้ว
นะครับ
มันก็เห็นว่ามีคนโดนยิงแต่มันก็ยังจะออกมา ของงาม บ้านนั้นมีคนปะน่ะ ไม่เห็นเลย เออมีแหละ แก๊งไปไหนแล้ววะวิ
ยิงไม่โดนหัวได้ไงวะไอ้เหี้ย
มีคนขับรถจะขึ้นมาข้างบน
ข้างล่างไปไหนแล้วอะอีเมล
บ้านข้างล่างที่ขับมาอยู่ตรงโรลเลอร์หนูยิงตายไปตัวหนึ่งอะ แต่ตัวอื่นหนูไม่เห็น
มีคนเข้าหลังมันวะนิว วงเอาเลยกูไม่เคาะใครแล้วเหี้ยกูรู้สึกมันก่อน
บ้านมาร์คหนึ่งตีกันอยู่นะพี่บ้านมาร์คหนึ่ง
เออจริงกระสุนเราร้อยเดียวอยู่แล้ว
อีเวนต์ได้เลยครับ
เหลือสามบ้านมาร์คหนึ่งเหลืออย่างน้อยสองตัว
คุณพงษ์
โอ้โห
โอ้โห
อย่างไวเฮีย
ป่วยอีกค่ะให้แม่งเท่
ทำไมกูยิงเขาไม่เคยน็อกเลยวะ
โอ้กระสุนกูเหลือ90กูลาก่อนละ อยากลงไปซัดบ้างข้างล่างว่ะ
พี่ขวานี้ smoke อะ
เอาแม่งไปบอมเราต้องการของ
รออะไรพี่ผมอยากได้พี่หายผมเลยเดินมาหามันเนี่ย
พี่เห็นตัวเดียวอ่ะพี่เห็น
ตรงนี้ก็ smoke mark หนึ่งพี่
เออ
เสื้อขาวอ่ะใช่ปะเห็นเหมือนกันปะ
เบนซ์ พี่เบนซ์บอกว่า
เอ้
แป๊บนึง
มุมนั้น
ใช่เสื้อขาวปะ
ยไม่ใช่แล้วพี่
ตรงนี้มีคน
โอเค
ผมเห็นหมวก3 ต่อ 3มาตัวหนึ่งอะ
โอเค
วะเออ
เฮ้ยแท้อยู่ใกล้กูเลยบอม
ชิบหายแล้ว
ยิงกูเมื่อกี้
ไอตัว snipe ใช่ไหมไอตัว snipe ใช่ไหม
เออ
มันจุกกันในบ้านเหรอวะมันคนละตี้เหรอ
ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยว่ะพี่มุมผมอะ
มันต้องขึ้นรถแล้วนะ บ้าน mark หนึ่งต้องออกแล้วนะพี่เบนซ์
ไหน
mark หนึ่งอะเห็นไหม smoke อะ
พี่ยิงไม่ได้เอ็มยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
มันไปฝั่งขวาไม่ได้เหมือนกันอะเพราะว่าบ้านล่างใต้ตีนมีคนอะไอ้บอม
พี่เปิดมุมทางนี้
ต้องหลีกเลี่ยงบ้านล่าง
ออกแล้วออกแล้วออก
โดน
ใต้ตีน
แล้วพี่เบน
นั้นหนึ่ง
มันจะโผล่ยิงกูอีกแล้ว
ขับใต้เขาแล้ว
เอามันเลยปะล่ะให้ผมฆ่าแม่งเลยปะล่ะ
ใช่ไหมพี่ล่างข้างล่างเดินข้างล่าง
โอเค
เฮ้ยมีคนวิ่ง
เป็นเนินนี้
โอ้โหมันนอนอยู่ตรงเนินบอมหันมาเห็นป้าเนินเนี้ย
เฮ้ยยิงไม่โดน
mark หนึ่ง
อันไหนมาร์คหนึ่ง
มาร์กหนึ่ง
นอนอยู่ตรงเนินโล่งๆเลย
ยังไม่รู้ไอ้บอมไม่รู้จะหันไปไหนแล้วว่า
โล่งๆเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูเอง
ล่วงเลย
smoke อยู่อะ
ไม่เห็น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย
เฮ้ยไอ้ดาวมันยิงได้จังวะ
น็อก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 
โอเค เพื่อนเขาอยู่หรือว่าเพื่อนเขาจะไปชุบ
ก็มันจะชุบว่ะ โอ้มึงก็ใจกล้าเนาะออกมาครับ
ตัดยางมาแล้ว
บอมเก็บเว้ย
ศพมันกระสุนอะไรอะบอม
ไปเทรนนิ่งเลย
ส่วนทองครับพี่
ให้กูเล่นมินิได้ไงคิววะเนี่ยไอโอม
กระสุนทอง
วิ่งไปเอาได้ป่าวะ
ที่นั่นกูเห็นตัวเดียว
ได้พี่เดินมาเดินมาได้เดินมาได้ เฮ้ยมีใต้เนินมีใต้เนิน
ใช่ก็ใต้เนินนั่นแหละที่พี่บอก ศพนั้นมีกระสุนเขียวปะ
อะไรพี่ไม่มีมันเล่นกระสุนทองก็ดี
เปลี่ยนปืนเลยพี่นิว
เออมันเปลี่ยนแล้วแหละ
มันเล่นสไนนะ
หนูขอสักแม็กหนึ่งกระสุนทองอะ
เออ
<laughs> ผมก็เปลี่ยนผมเปลี่ยนเบอร์รี่มันมาเนี่ย
ตัวไหน พี่เบน
อุ้ยอุ้ย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
บ้านบ้านบ้าน
เอาเนี่ยนะพี่แบ่งผมไปแหละผมมีเล่นนี่แค่ปืนเคาะ
เฮ้ยฝั่งนี้ยังฝั่งนี้มีคนนะเว้ย บ้านวัคซีนมีคนเหรอ
ต้องเอาบ้านว่ะ
มีพี่
เดี๋ยวนิวลงไปเซลบ้านก่อน
เฮ้ยฝากเก็บรู้สุดเอเคหน่อยได้ปะโหย
เพราะว่าต้องเก็บกระสุนอะกูเห็นตัวเดียวว่ะไอ้บอม
พี่เอ็มมาเก็บดิ
เฮ้ยออกซ้าย เจ็บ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 
แสดงปะ
น็อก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 
เดี๋ยวพี่เก็บกระสุนได้เก็บกระสุนได้แล้วบ้านล่างมันก็ต้องออกวะพี่
เสื้อสีอะไรอีเฟมเสื้อสีอะไร
ไม่เห็นเสื้อพี่เห็นแต่หัว
อยากรู้เห็นแต่หัวแล้วยิงหัวด้วย
เฮ้ยฝากเก็บสุดเอเคด้วยนะ
อ่ะเก็บมาแล้วเดี๋ยวไปแบ่งให้
แล้วไอ้บ้านล่างนี่ไปไหนพี่บ้านโกดัง
เราเห็นมันวิ่งไปตัวเดียวเองเสื้อออก
ยัง
มันแค่ลมนะ
ขาวๆมั้งพี่นิวถ้ามองไม่ผิดนะ
ถ้างั้นก็ตัวเดียวกันแล้วล่ะ
มันมีขาวกับแดงนะพี่
มันยิงยากอะดิถ้าเป็นมินิมันมีโอกาสน็อกเยอะกว่านี้ไง
มันไม่ใช่เสื้อแดงอะ
ใช่ป่ะโอม
มันมีเสื้อแดงด้วยนะพี่นิวไอ้บ้านถ้ามันอยู่ใต้บ้านอะ
พี่นิวพี่นิวเดี๋ยวหนูเดินไป หนูดูชั้นบนให้อยู่ ชั้นบนหนูไม่เห็น ตายวงมาละ
มันตายโซนแอซิดวะ ได้อยู่เนินหน้าเราเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหยิงหัวกูไอ้เหี้ย
นี่ปะตัวนี้ปะวะ
ใช่ใช่ใช่แหละมั้ง
แกเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าเสื้อแดงอะใช่พี่เสื้อแดงกำลังใช่ตรงที่มันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้เฮียมึงจูเป็นวงกลมแล้วย่อใส่กูด้วย
มองไม่เห็นนะเนิน
เสื้อเบสบอลพี่นิวหนูเนตนำ โอเคโอเคระวังเนตหนู
หนูมินไอ้นี่หนูมินนะจ๊ะ เอ็มเก็บกระสุนเขียวให้หน่อย
ได้แล้วดูคน
พี่เพชรไอตี้โกดัง
สี่
ข้างล่างก่อน
นี่มันไปไหนวะ
เฮ้ย มันตรงนี้มีอยู่3ตัวตรงนี้มี3ตัวแล้ว
เออแล้วก็ตัวกระดังข้างล่างอ่ะ
แสดงแหละยิงกู
ตัวกระดังข้างล่างตีมันจะขึ้นมาชุบมันจะขึ้น
ไม่แล้วบ้านนี้
พี่นิวพี่นิวเอาไปก่อน
มานั่นแหละ
บ้านนี้
พี่
ผมมาดิ
ตัวหนึ่งบ้านนี้ตัวหนึ่ง
นิวเอาไปก่อนพี่นิวเอาไปก่อน
บ้านเนี่ย
เฮ้ยตีบ้านออกมาแล้ว
ชุบมันไม่เหรอ
เห็นละเห็นละเห็นละ
เนี่ยบ้านนี้ออกมาแล้ว
ตัวนั้นนึง หลังต้นไม้ ต้นไม้ซ้ายยิงหนู มึงเอาตัวมึงให้รอดก่อนนะไอ้สัตว์
สี่ตัวแล้วมั้งพี่4-4แล้วมั้งเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ4-4-1
4-4-1อ่ะ
ไม่มันมีเศษหนึ่ง
บ้านเจ็บบ้านเจ็บบ้านเจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มั้งวิ่งเข้าบ้านอ่ะ
แม่ผมไม่มีหมวกว่ะ
บ้านไม่ออกหลังบ้านพี่นิว ออกฝั่งตรงข้ามพี่นิวอะ
เฮ้ยวิ่งลงซ้ายตัวหนึ่งพี่ เสื้อแดง
ไอ้เหี้ย
อยู่ในวงอยู่เหรอวะ
มันเข้าในบ้านต่อ
ใช่
อยู่ในวงได้นิดนึงอ่ะคนฝั่งเนี้ย
ซ้ายบ้าน
2 hours later.
ดูไม่ได้ไม่ใช่หรอ ข้างบนดูได้ไม่ใช่หรอซ้ายอ่ะ
ดูได้ดูได้ไอ้บอลดูอยู่
ตอนนี้มันอยู่ โซนนี้หมดแล้วปะ
มาร์ค3ตัวนึง
บ้านเนี่ยบ้าน
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
กูยิงกันเองไอ้สัตว์ ข้ามผมที่เดิน
เจ็บมากบอม
ถูกปั๊มยาพี่นิวหนูรอด
โดนไป2 เม็ดบอม
ล้ม
ผมแล้วงั้นอ่ะ
เฮ้ยชิบหาย ไม่
อยู่ซ้ายล่างบอมได้ยินเสียงปะ
ไปซ้ายล่างเหรอพี่ผม
พี่นวัลวิ่งออกมาแล้ว
บอมอยู่นี่บอม
เจ็บ
อยู่ไหน
อยู่เนินนี้ ตายตัวหนึ่ง
เออ
อันนี้นี่ ยังไม่ตายในตัวขวาหน้าผม
เจ็บมากพี่แบงค์
ตัวซ้ายอ่ะ
บ้านมีคนอยู่
หมดแล้ว
บ้านวิ่งมาแล้วตัวที่หนูยิงหนูฆ่าไปแล้ว
โอเค
เออเดี๋ยวตัวซ้าย
ครบแล้วเนี่ย
ก็เลยงง
วันนี้ไงซ้าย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 
ว่าอยู่
ซ้ายไหน
ซ้าย mark หนึ่ง mark หนึ่ง mark หนึ่ง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ยยิงไม่โดน
ตาย
ไซโยนาระ
แบบนี้เป็นแบบของเราจริงๆหวายที่อ่ะ
แบบเขียวคือไม่เอาหาอะไรเลยครับ